การแก้ชงแก้ยังไงนะคะ ปีหน้าเหรอปีชง เป็นปีมะเสงน้องเป็นปีมะเสงมะเสงก็ชงเองนี่แหละแต่มะเสงเนี่ยเบามาก ปีที่ชงแล้วหนักเขาเชื่อกันว่าปีกุลแล้วก็ปีขาลแล้วก็ปีวอก แต่สำหรับอาจารย์อาจารย์บอกเลยว่าคนปีวอกต้องระวังหน่อยนะคะเขาจะบอกว่าปีกุลอ่ะเป็นปีที่ชงแรงที่สุด แต่อาจารย์อ่ะก็มองด้วยศาสตร์ที่เรียนมาหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ หลายตำราแล้วหลายโหรปีวอกนี้ต้องระวังที่สุด โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ส่วนปีกุลเนี่ยก็ต้องระวังอยู่แล้ว ตามตำราโบราณมาเขาไม่ถูกกันอยู่แล้วนะคะ ระหว่างงูกับหมูนะคะ การแก้ชงแก้ยังไงนะคะ ก็ต้องไปตามศาลเจ้าไหว้เทพไถสวยเอียะเป็นการแก้ชงแบบฉบับที่ทุกคนเนี่ยทำกันอยู่ทุกปีอยู่แล้ว แต่การแก้ชงที่ถูกต้องเนี่ยหนึ่งเราต้องแก้ตั้งแต่ก่อนจะเข้าตรุษจีน แล้วก็ปลายตรุษจีนด้วยนะเพื่อจะทำให้เราเนี่ยไม่มีปัญหามากอาจารย์เนี่ยเห็นมาหลายคนแล้วว่าพอเป็นปีชงของตัวเองเนี่ยพ้นตรุษจีนนะมามีปัญหาในช่วงนั้นแทนนะตัวเองแก้ไว้หมดแล้วอะค่ะแต่พอไปปลายปีเนี่ยอะไรมันแน่ไม่นอนนะคะ เกิดขึ้นได้ฉะนั้นเนี่ยต้องป้องกันตัวเอง วิธีที่จะทำให้เราส